นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันเนี่ยแล้วครับนี่วันนี้ครัวรัฐฉานได้ผักนี่มานะครับผักขี้วัว อันนี้พอดีพี่ๆเพื่อนที่ทำงานนะครับพี่ๆเพื่อนเอามาให้นะครับวันนี้ครัวรัฐฉานจะผัด ผักขี้วัวภาษารัฐฉานเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้เม้นบอกหน่อยนะครับผัดใส่เครื่องในหมูนะครับผมเครื่องมารู้เครื่องปรุงก่อนนะครับ ชูรส เกลือพริกแดงนะครับแล้วก็พริกสด แล้วก็ขิง กระเทียมตามด้วยน้ำมันนะครับแล้วก็น้ำมันหอยด้วยนะครับวันนี้เสริมมาน้ำมันหอย นี่ผักขี้วัวนะครับผัดใส่เครื่องในหมูนะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ เรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับนี่ ขิงนะครับผม พริก กระเทียมนะครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ใส่ผักก่อนนะครับ
Wow.
ยอดอ่อนมานี่นะครับ นะครับเดี๋ยวแช่น้ำเกลือไว้ก่อน ใส่เกลือนิดหน่อยนะ ล้างน้ำเกลือก่อนนะครับ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ ประมาณ5 นาที นะครับเดี๋ยววางกระทะลงก่อนนะครับ กระทะลงก่อน ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ รอน้ำมันร้อนก่อน ใส่กระเทียมลงไปแล้ว นึกว่าร้อนแล้วพอแล้วยัง นี่ลงไปแล้วนะครับ ใส่นี่นะครับนี่ เครื่องในใส่ลงไป ผัดเครื่องในให้สุกก่อนนะครับ พริกแดงไป ผัดเครื่องในให้สุกก่อนนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนนะครับ ชูรสลงไป ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ด้วยน้ำมันหอยนะครับผม นี่ครับใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้ไล่แล้วไล่แล้วครับคุณผู้ชม แล้วนะครับ ไฟอ่อนหรือยัง เสียงไหมเสียงไหมเสียงไหมนะครับ ผัดผักขี้วัวใส่เครื่องในหมูนะครับผม สูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับ ครับผมเชิญบนโต๊ะนะครับ มาครับมาครับ กินผักขี้วัวผัดใส่เครื่องในหมูนะครับวันนี้สลองโต๊ะใหม่ด้วย <laughs> ปูเสือน้ำมันใหม่นะครับ ช่วงนี้ตองกล้วยไม่ค่อยมีละ เน้นผักนี่ด้วยนะครับขี้วัวนี่มันหอมมันอร่อยนะครับคุณผู้ชม ทำไมมันเป็นแบบนี้ ไอ้ครับ เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชม ผักขี้วัวน่าจะมีกลิ่นหอมนะครับยิ่งเรามาผัดใส่เครื่องในแล้วก็ใส่น้ำมันหอมลงไปอ้าว อร่อยมากครับ มีหอมกลิ่นหอมกระเทียมขิงด้วยนะครับ มาครับมาครับผม ไปลูกไปกินข้าว สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับผม